หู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  เลย
Holla, holla, we go now, mix now this right. H G, we certified. Alpha, alpha, we go ride or die. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, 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 down. Your body's swerving left, right, left, right.
สองสาม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าด้วยนะจ๊ะ อ้าววันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่เราได้กลับมาทำ reaction ศิลปินหญิงคนนี้นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็น main ดิฉันนั่นเองที่ตอนที่อยู่ในวงเขาคือ main ของดิฉันจริงๆ คนนี้ก็คือการเดบิวต์ของซูจินค่ะ ซูจินกลับมาแล้วนะคะทุกคนซึ่งก็ถือว่าหายคิดถึงแล้วก็ไม่คาดคิดเลยว่าจะได้เห็นเขากลับมาทำเพลงมาแบบมาเป็นศิลปินอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่แบบเออมีข่าวก็คือหายไปเลยจริง ๆ แบบหายไปเลยไม่คิดว่าเออแบบซูจินจะกลับมาในการทำอัลบั้มแล้วก็มาเป็นศิลปินเดี่ยว ถือว่าภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็ดีใจแทนแฟนคลับของไอดอลทุกคนที่เป็น main ซูจินหรือว่าแฟนหรือว่าเป็น Neverland ทุกคนเลยก็ดีใจด้วยนะคะ ซึ่งครั้งนี้ซูจินก็เดบิวต์มากับเป็น อี พี อัลบั้มแรกนะคะ อัลบั้มเดบิวต์ของซูจินนะคะ มีชื่อว่า Agassy นั่นเอง ซึ่งก็ถือว่ามีกี่ tracklist อะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก track นั่นเองนะคะ กับ title ที่มีชื่อเพลงว่า Agassy เลย ฉันไม่รู้ว่าทีมทำเพลงอ่ะคือเขาเคยทำเพลงอะไรมาบ้าง แต่ว่าค่อนข้างชอบในคอนเซปต์นะ ทั้ง mood คอนเซปต์ mood teaser teaser image อะไรต่างๆ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราคิดเองไหม แต่ว่าคือเพลงสุดท้ายที่ซูจินอยู่กับไอดอลอ่ะก็คือถ้าเป็นเกาหลีอะนะ เป็นไอ title เกาหลีก็คือเพลงฮวา ซึ่งเพลงฮวาเราชอบมาก ทั้ง perform ทั้ง charisma เรารู้สึกว่านั่นคือจุดสูงสุดแบบเป็นซูจินที่เป็นร่างทองคำมากๆในคอนเซปต์นั้น เพราะว่าเข้ากับนางมากจริงๆ แล้วก็พอมาเป็น Agassy ก็คือมีความเป็นดอกไม้ดอกอะไรคอนเซปต์มีความแบบพื้นเมืองเกาหลีหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าดูจาก mood ภาพต่างๆ มันให้กลิ่นความเป็นแบบนั้นอยู่ เหมือนเป็นภาคต่อพี่จะมาเอาทุกอย่างคืนอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ เราจะ reaction เป็นตัว เอ็ม วี กับ Be Original นะคะ เพราะว่าอยากเห็น charisma นี้อีกครั้งหนึ่งเป็น charisma ของ gen สี่ที่พูดตรงว่าไม่มีใครทำได้เท่าแล้ว แล้วก็ไม่มีใครทำได้เหมือนเป็นซูจินที่เป็นซูจินจริงๆอ่ะ ซึ่งฉันดีใจแทนแฟนคลับมาก เพราะว่า เขากลับมาแกคือเขาคือเขาคือคนหนึ่งของวงการ K-pop ที่แบบ สมควรโดนจารึกไว้ในเรื่องของความสามารถด้าน performance ด้านการ เอ่อ perform ออกไปบน stage charisma ต่างๆ คือเขาเขาควรเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ แล้วก็วันหนึ่งเขาหายไปก็ใจหายเหมือนกันสำหรับเราคือเราใจหายมากตอนแรกเพราะว่า เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นโลโก้ของไอดอลนะสำหรับเราอ่ะเออแล้วก็พอเขาหายไปเราก็แบบแอบกังวลแล้วก็เป็นห่วงมาก แล้วก็หายไปจริง ๆ หายไปเลยแบบ ติดต่อไม่ได้ ไม่ออกโซเชียลอะไรเลย เออ ใช่จนมีข่าวว่าเออกลับมาออกโซเชียลก็ดีใจแล้วก็สุดท้ายก็มาเป็นโซโล่หญิงนะคะ ก็เดี๋ยวไป reaction เอ็ม วี กัน โดยเฉพาะเรารู้สึกว่าโซโล่อ่ะมันโซโล่เกาหลีตอนนี้ค่อนข้างทำยากสำหรับเราอ่ะ จะทำให้แบบจับใจคนอ่ะค่อนข้างยากเพราะว่าคอนเซปต์มันก็เยอะเนาะโซโล่มันจะทำคอนเซปต์ยังไงให้ถึงแต่ว่าเรารู้สึกว่าซูจินเป็นอีกคนหนึ่งที่มีโลโก้ของความเป็นคอนเซปต์ตัวเองอยู่แล้วอะในในตัวตนของเขาอยู่แล้วอะก็เลยคิดว่าในเรื่องของการจับคอนเซปต์ไม่น่าจะยาก ส่วนความคาดหวัง อันนี้ก็อาจจะต้องแยกเป็นสองส่วนเรื่องของความดีใจที่เขากลับมา อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าในซิงเกิลเดบิวต์ของเขาก็เดี๋ยวมาดูกันว่าฉันจะชอบไม่ชอบนะคะ พร้อมแล้วก็ไป reaction กันเลยค่ะ ไป let's go
꽃은 피고 져요.
หืมเลยเหรอ
사랑
เห็นไหม
사랑 그런 거 몰라요. 난 춤 을 춰요.
หืมเห็นไหมล่ะ
에이 에이
หืม
에
เอ
이 에이 붉게 물든 꽃들 사이에 내 려 앉은 나비 처럼 라랄라 에이 나풀댄 내 옷깃에 에이
เสียแล้วเสียนางเอกลักษณ์อยู่แล้วด้วยนะ เซ็กซี่มากเลยอะ
날개짓 하는 날 열라랄라 꽃은 피고
อืมอืม
져 요.
อันนี้คือ pre-hook ใช่ไหม
사 랑
เออ pre-hook มาเปิดเลยอะ
사 랑 그런 거 몰 라요.
หรืออันนี้คือ hook
난 춤을 춰. 아리따운 아가씨.
อืม
아리따운 아가씨. 에이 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 붉게 흐드러진 머리 꽃 잎에 우 리를 가 려 내 닿지 못한 채 아스라이 기억 마음속에 다가서게 돼
โอเคนะ แต่ว่า ไม่ชอบ camera work เลย เสียงตุ้งตุงตุ้งตุ้งตุ้งอะเด่นมาก
열 라 랄라 꽃은 피고
สวยเนาะ
져요. 사랑 사랑 그런 거 몰라요. 난 춤 을 춰.
ไม่ชอบชอบบิวตรงนี้ด้วย แต่ว่าตัดเข้า hook เร็วอยู่ท่านี้อะเพลงฮวาเลย
아리따운 아가씨.
ไม่ชอบไม่ชอบ camera work เลยพูดตรงๆนะ
내 눈가에 맺히는 your light 설빛 들려와 내 어깨 너머로 불어와 이대로 그저 몸을 맡겨.
อืมกลางฝนเลยเหรอ
아가씨.
อืม
아리다운 아가씨.
เหมือนนะ คิดว่าเหมือนปะ ก็จบไปแล้วนะครับการ reaction ซึ่ง first impression เลยก็คือเพลงไม่แย่สำหรับเราเพลง ดูเป็นเพลงโซโล่ที่คิดมาดี เพราะว่ามันจะมีท่อน เอ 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 อยู่ก็ถือว่าเป็นท่อนนี้เป็นท่อนจำอีกท่อนหนึ่งแล้วก็ตึงตึงตึงเสียงดนตรีมันหลอนหูอยู่นะ เสียงดนตรีเสียงดีดหรือว่าอะไรสักอย่างที่มันอยู่ตลอดทั้งเพลงอะแล้วก็ไปด้วยกันกับคอนเซปต์ด้วย ส่วนที่รู้สึกว่าเออมันทำให้รู้สึกเป็นโซโล่ที่ไม่ไม่ไม่ ไม่ซ้ำจำเจหรือว่าเฉยๆ ก็คือ part pre-hook แล้วก็ไปเข้า hook มันเร็ว แล้วก็เป็นดนตรีล้วนๆเอออันนั้นก็รู้สึกว่าเป็นโซโล่จริงๆ ถามว่าโอเคไหมกับการเดบิวต์นี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ หมายถึงอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบปู้ป้าขนาดนั้น ปู้ป้ามันแปลว่าอะไร อาจจะไม่ถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยมันแบบสะใจขนาดนั้นอะเออเพราะด้วยความ mood ดนตรีด้วยแหละ แต่ก็ถือว่าเป็นการเดบิวต์ที่ดีแบบทำให้อยากรอการ comeback โซโล่ต่อไปของการอ่าการ comeback ถัดไปของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับเรานะรู้สึกว่า โอเคเลยส่วน เอ็ม วี นี่แหละคือจุดที่ฉันอยากจะติที่สุด <laughs> มัน เอาจริงๆนะ ตลอดการ reaction อะเราขัดใจกับ เอ็ม วี ทุกซีนเลยแบบ ซีนน้อย ซีนน้อยมาก ซึ่ง เอ็ม วี อะมัน มัน มันไม่ทำงานกับเพลงอะมันมันแห้งมัน camera work ก็ไม่ดี ซีนยิ่งซีนแบบเต้นที่ภูเขาคือแห้งแห้งแบบ แห้งสุดๆ แบบว่า โอ้โหทำให้แบบตะขิดตะขวงใจตลอดการ reaction เลยอะสำหรับเรานะ จริงๆแบบเสียดายอะเสียดายเสียดาย camera work ที่ใช้การตั้งเฉยๆ ซูมเข้าซูมออกแค่นั้นเลยจริงๆ แล้วมันมันไม่ได้ไปด้วยกันกับเพลงเลยอะซึ่งเรามองว่าถ้าสมมติเรา reaction แค่เพลงเฉยๆอะจะอินมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปอะแต่พอมันมี เอ็ม วี มันก็เลยทำให้รู้สึกแบบ ขัดใจอยู่ตลอดเวลาจริงๆ อืมส่วน perform ที่จับใจจูเลยก็คือตรงนี้ มันมีความแบบฮวาอยู่ part ของ part ของนางเองอะเออ ชอบนะ คืออาจจะขอโทษที่แบบ remind บ่อย แต่ว่าก็มันคิดถึง มันจะทำยังไงได้ล่ะพี่ มันคิดถึงอะไรอย่างนี้ แต่ว่านั่นแหละเพลงถือว่าโอเคเลยในมุมของโซโล่ที่มันมันเป็นเพลงแบบในสูตรของความเป็นโซโล่จริงๆอ่ะเออเรารู้สึกแบบนั้นได้ แล้วก็เสียงซูจินก็คือช่วงเปิดที่เป็นเปิดมาเลยก็คือทำให้เห็นว่า เสียงเขาก็เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งคนเลยที่แบบเสียงเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยติดใจแค่ เอ็ม วี จริงๆนะ ไม่ใช่แค่ซีนภูเขานะซีน ซีนที่เป็นผ้าท่อน bridge ก็เหมือนกัน มันแบบมันทำให้รู้สึกว่ามันดันเพลงนี้ไปไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู Be Original ดีกว่า ฉันว่า Be Original จะดีขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เห็น Camera Work ที่แบบทำงานดีๆ ว่าเป็นอย่างไร ค่ายจริงๆค่ายคนรู้ว่า คนรอซูจินเยอะนะ น่าจะหาทีมทำ เอ็ม วี ดีๆอ่ะ แล้ว เอ็ม วี ก็ production น้อยด้วย อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวไปดู Be Original ดีกว่า ไปค่ะ let's go
꽃은
อืม
피고 져요.
เพลงอ่ะโอเคนะแบบ
사 랑 사 랑 그 런 거 몰 라 요.
ถ้ามา mood แนวเนี้ยแล้วแบบ ทำได้ถึงขนาดนี้
난 춤을 춰요. 에이, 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 에이. 붉게 물든 꽃들 사이에 내려앉은 나비처럼
แล้วค่อยชอบที่เอา pre-hook มาเป็น
랄 라 나 풀댄 내 옷 기 사 에 날개짓 하는 날 열라랄라 꽃은 피고 져요.
ท่อนเปิด ไม่ค่อยได้เห็นส่วนใหญ่จะเอา hook มาเปิด
사 랑
เหมือนหัวใจเลยอ่ะ
사랑 그런 거 몰라요. 난 춤을 춰.
เนี่ยมันเข้าฮุกเร็วมาก เช่
붉게 흐르어진 머리꽃잎에 우리를 가려내. 닿 지 못한 채 아스라이 귀여운 마음속에 다가서게 돼.
อืม
열라랄라 꽃은 피고 져요. 사랑
นี่จะเป็นดอกไม้
사 랑 그런 거 몰라요.
แต่ perform เขามีการแบบนี้อยู่ตลอดเลยอะมันเลื้อยอยู่ตลอดเวลา เห็นสายตาเมื่อกี้ไหม ดีนะ ดนตรีอะดีมาก โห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  เลย เห็นไหมแกดู camera work เขานอย เอ็ม วี อ่ะ อืมอ๋อลาชิก้าคิดเหรอโอ้คิดได้หลากหลายอยู่นะ choreograph อะแบบ มันเหมือนไม่ได้นับแปดปึ๊กปักปึ๊กปักอะแต่มันคือแบบ ชีอย่างเงี้ยมันคือแบบว่าเลื้อยไปเรื่อยๆเลยอะไรอย่างนี้ ซึ่งถามว่าพอฟังรอบสองแล้วโอเคขึ้นไหมก็โอเคขึ้นมาก เห็นได้เห็นหลายอย่างเห็นแบบ layer หลายอย่างของเพลงที่ element หลายๆจุดที่เขาใส่ลงไป ซึ่งถือว่าเป็นอีกเพลงที่คิดถึงเหมือนกัน เพราะมันให้ feel ความรู้สึกเหมือน Gen สอง แบบโซโล่ Gen สองเลยในการฟัง ถือว่าโอเคนะ แต่ว่ามีตรงที่ เอ็ม วี นั่นแหละ ก็ถือว่า comeback ถัดไปก็อาจจะปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม แต่ก็ดีใจที่ซูจินกลับมานะคะ ส่วนยังไงก็ใครที่เป็นแฟนคลับซูจินนะคะ หรือว่าเป็น Neverland ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ไหนกับเพลงนี้บ้างเนาะว่าโอเคไหมกับการเดบิวต์ครั้งนี้ของเขาแบบคิดยังไงเหมือนคิดยังไงเหมือนเราบ้างหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาคุยกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเราด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะออนิตการาจีเอลเอลเอเอลเอเอ
아리던 아가씨.